สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้ผมจะพามาดูปัญหาน้ำนะฮะไหลเข้าแทงหม้อน้ำช้ามากนะฮะซึ่งจุดอื่นเนี่ยน้ำไหลแรงแต่ว่าเวลาเข้าแทงหม้อน้ำเนี่ยมันค่อยๆซึมมาทีละนิดละนิดซึ่งใช้เวลานานเกือบ หนึ่งถึงสอง นาทีกว่ามันจะเต็มนะโอเคปัญหานี้เกิดจากอะไรเกิดจากการอุดตันนะฮะของตัวฟิลเตอร์ที่อยู่ในนี้ เพราะว่าชักโครกทุกยี่ห้อนะฮะ อ่าเขาจะมีตัวฟิลเตอร์กรองเศษอยู่ใต้ชุดทางนำเข้าตัวนี้ เพื่ออะไรเพื่อที่จะกรองเศษหินเศษทรายเศษอะไรต่างๆไม่ให้มันเข้าไปในไอตัว ซีลยางของลูกลอยเพื่อป้องกันนะไม่ให้ซีลยางไอสิ่งปฏิกูลหรือสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าไปคาเพราะว่าถ้าคาเนี่ยมันจะเจอปัญหาเรื่องมันไม่ยอมตัดน้ำนะโอเควิธีการนะเราให้เราถอดสายน้ำดีออกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็เช็คน้ำจุดอื่นเนี่ยแรงมาก สายฉีดแรง จุดนี้ก็แรงนะวิธีการคือถอดสายน้ำดีออกมา แบบนี้นะฮะแล้วก็เอามือล้วงดูมันจะมีจุกฟิลเตอร์อยู่ให้เราเอาจุกนี้ออกมาล้างเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าอะไรเข้าไปตันนะฮะทำไมมันเข้าช้า นี่นะฮะคือสาเหตุที่ทำให้มัน ไหลเข้าช้ามีแต่เศษขี้กาวนะฮะตันเต็มเลยเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะครับ นี่นะฮะเป็นเศษขี้กาวที่เราออกมาจากไอตัวฟิลเตอร์นะ อันนี้เรายังออกไม่หมดนะฮะอยู่ข้างในเต็มเลยเห็นไหม นี่ แบบเนี้ยมันแทบจะไม่เข้าแท้งเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ไอ้นี้ออกนะครับแล้วก็ถ้าใครเจอปัญหาว่าน้ำจุดอื่นนะฮะไหลแรงนะฮะแต่ว่าพอผ่านมาชักโครกแล้วใช้เวลานานในการที่จะเอามาเติมในแท้งหม้อน้ำเนี่ยสันนิษฐานไว้เลยนะฮะว่าฟิลเตอร์ของตัวชุดทางนำเข้าเนี่ยอ่ามันอุดตันจากอะไรต่างๆอย่างกรณีเคสนี้นะฮะตันจากขี้กาวนะน่าจะมีการตัดต่อท่อตรงนี้นะฮะแล้วขี้กาวมันไปอุดแห้งแล้วไปอุดตรงฟิลเตอร์ก็จะทำการล้างแล้วก็ประกอบกับให้ลูกค้าก็จะจบปัญหาน้ำไหลเข้าแท้งได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับใครเจอปัญหานี้ก็ลองนำไปแก้ไขดูนะฮะไม่ต้องเสียตังค์จ้างช่างสามารถทำเองได้นะแต่ต้องเข้าใจหลักวิธีการนิดหนึ่งก็จะจบปัญหาน้ำเข้าแทงช้านะครับโอเคจบครับ